สวัสดีครับ ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วกับเกมชายหลังงอนะ The Crooked Man นะนี่ก็เป็นคลิปของช่อง ARMdotexe นะครับ แล้วก็เช่นเคย ถ้าเป็นเกมที่อยู่ในซีรีส์ Orium เนี่ย มันเป็นเกมรุ่นเก่าที่ผมอะเป็นคนเลือกมา แล้วก็คิดว่าเนื้อหามันน่าสนใจ แต่ว่าไม่ค่อยมีใครพูดถึงนะฮะ เพื่อจะเอามาเผยแพร่ลัทธิให้คนแบบ ได้รู้จักกันอะไรอย่างนี้นะ ก็ใครสนใจเกมแนวสไตล์แบบเก่าเก็บ คือผมจะพยายามหาเก่าๆนี่แหละ แต่ว่าต้องเป็นเกมที่ดีด้วยนะ ไม่ใช่แค่เก่าอย่างเดียวนะ เอามาเผยแพร่ ให้กับคนดูได้รู้จักกันนะ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ย วงการการแคสเกมเนี่ย ส่วนมากก็จะเป็นเกมสายพวกต่อสู้กันเอง แบบ พี ยู บี จี หรือไม่ก็แบบ Valorant อะไรอย่างนี้ โชว์ฝีมือการต่อสู้ แล้วก็จะเป็นเกมสายแบบรุ่นใหม่ไปเลย เป็นพวกแบบ in trend เกมที่ทันสมัยคนเล่น แล้วก็แบบเล่นกันต่อๆกัน เล่นกันหลายๆคน อย่างเช่น Stray เนี่ย ตอนนี้น่าจะมีคนอัดเยอะมากแล้วในอินเทอร์เน็ตอะเพราะว่ามันเป็นเกมที่อยู่ในกระแสนะ ช่วงโอเรียมเนี่ยก็จะเป็นช่วงที่คือมีขึ้นมาเพื่อฝ่ากระแสไป ด้วยการเอาเกมที่มีคุณภาพ แต่ว่าเป็นเกมในอดีตเนี่ยมาเล่นให้คนได้ดู ทุกคนก็จะได้ไม่ลืมว่า เออ เราเคยผ่านเกมระดับนี้มาบ้างแล้วนะ มันเคยมีเกมแบบนี้อยู่ด้วยนะ อะไรอย่างนี้นะฮะ มาเริ่มกันเลยดีกว่า ครั้งที่แล้วเนี่ย เดวิดเนี่ยเพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ที่หอนี้นะครับ แล้วก็ช่วงกลางคืนเนี่ยมันก็เกิดเรื่องแปลกๆ หลายๆอย่าง แบบได้ยินเสียงคนร้องไห้อะไรอย่างเงี้ย แล้วตัวเดวิดเองเนี่ยเขาก็มีปัญหาคือแม่เขาว่าป่วยอยู่นะ เหมือนกับเป็นโรคความจำเสื่อมเลยล่ะ จำเขาไม่ได้ ตัวเขาก็อยากจะอยู่กับแม่ แต่ว่าเขาก็ยังไม่มีโอกาสได้ได้อยู่ด้วยกัน เพราะว่าแม่เขาต้องอยู่โรงพยาบาลนะ เป้าหมายหลังสุดของเราเนี่ย คืออะไร น่าจะต้องไปหา อ๋อ ใช่ใช่ หลังสุดคือเราต้องไปหา เอ่อ เจ้าของหอ ที่อยู่ที่ชั้นล่างห้องท้ายสุด เพื่อไปถามว่าแบบเจ้าของห้องคนที่แล้วเป็นคนยังไง ทำไมถึงทิ้งของแปลกๆไว้เต็มห้องเลย ห้องท้ายสุด อ๋อ นี่ก็มีรอยแตก ห้องนี้ ห้องแรกสุดเลยอะของหอน่ะ สวัสดีจ้า โอ้ คุณเดวิดนี่เอง มีอะไรเหรอจ๊ะ สวัสดีครับ คุณนาย เอ่อ ผมแค่อยากจะถามบางอย่างนะ เออ คือว่า ห้องที่ผมเพิ่งย้ายเข้ามาน่ะ คุณช่วยบอกอะไรเกี่ยวกับเจ้าของห้องคนก่อนได้ไหม อืม อืม อพาร์ตเมนต์นี้น่ะนะ ก็มีผู้คนเข้าออกอยู่ตลอดเวลาเลย แล้วเด็กคนนั้นเขาชื่ออะไรกันนะ ฉันว่าเขาน่าจะเป็นเด็กผู้ชายอายุประมาณคุณนี่แหละนะ แล้วก็อยู่ๆเขาก็ออกจากที่นี่ไปเมื่อเดือนที่แล้วอ่ะ แล้วก็บอกว่าจะทิ้งเฟอร์นิเจอร์เอาไว้จะใช้ยังไงก็แล้วแต่ เออแล้วคุณรู้ไหมครับว่าเขาไปที่ไหนอ่ะ ฉันไม่เคยได้ยินเลยนะ เขาไม่เคยบอกอ่ะ ก็แค่แบบอยู่ๆก็ออกไปเฉยๆเลยแบบไม่มีเหตุผล อืม อ้ายจำชื่อไม่ได้ ฉันน่าจะพอหาเอกสารที่เกี่ยวกับเขาได้นะ เออเออไม่ไม่ไม่ต้องครับ คือว่าผมแค่สงสัยนิดหน่อยเออขอบคุณนะครับ เดี๋ยวผมจะ ไว้ไว้ไว้มาเจอกันใหม่นะครับ คือประมาณแบบเดวิดเขาเกรงใจอ่ะ โอ้ ได้จ้ะ ขอโทษนะที่ฉันไม่ค่อยมีประโยชน์เลย ผู้ชายที่อายุประมาณฉันเหรอ อยากรู้จริงๆแค่ว่าเขาเป็นคนยังไง โอ้ยโอเค กลับห้องดีกว่า ก็คือไม่ได้อะไรขึ้นมานั่นแหละ สุดท้ายก็รู้แค่ว่าเออเป็นผู้ชายอายุเหมือนกันเนี่ย แล้วมาอยู่ห้องเดียวกัน แล้วก็โดนน่าจะโดนเรื่องเดียวกันนี่แหละ รีบหนีออกไปเนี่ยมันน่าสงสัยนะ เอาเอาผิดห้อง อ่า อืม
ไม่ไม่บรรยายด้วยเหรอว่าว่าเห็นอะไร
รอยเท้าพวกนี้มันอะไรกันเนี่ย พวกมันเข้ามาในกำแพงนี่ ก็เดี๋ยวตัวละครก็น่าจะพูดอยู่แล้ว
เปล่าก็แบบว่าเผื่อคนที่เขาไม่ได้ดูภาพอยู่ไงก็จะได้แบบเออรู้ว่าอ๋อ เห็นอะไรเกิดอะไร
เอาเขาก็จะได้ดูภาพไงว่ามันเกิดอะไรขึ้น <laughs> มีอะไรอยู่ในรอยแยกนี่เหรอ รอยแตกนี่เหรอ อ่าได้กุญแจ brass key brass key brass นี่อะไร กุญแจนี่มันดู มันดูแฟนซีจัง ฉัน ฉันจะสงสัยแล้วว่าไอ้ที่มันมีไว้ทำอะไร อ่า ได้กุญแจแปลกๆมาแต่ยังใช้ไม่ได้ เป็นหอพักที่โคตรจะแปลก เสียงผู้ชาย เสียงเด็ก กระจกก็มีคนเขียน ทีวีก็เปิดเอง แล้วก็กาแฟ ที่มีอยู่ๆก็แบบเป็นคำว่าช่วยด้วยขึ้นมา <laughs> อย่างกับโพเตอร์ไกด์หรืออะไรใกล้ๆอย่างนั้นเลย แต่ว่า ฉันว่าเจ้าของหอ ก็คงจะบอกแล้วล่ะถ้ามีเรื่องพวกนั้นอ่ะ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ย แต่ก็ใช่ว่าฉันจะสนใจอะนะว่ามันมีผีอยู่หรือเปล่า ก็คง คงไม่มีใครที่จะรู้สึกแย่หรอก ถ้ามันหลอกฉันแล้วก็ฆ่าฉันอะ โอ้โห สิ้นหวังสุดๆ แต่ฉันก็สงสัยเกี่ยวกับเรื่องเศษกระดาษพวกนั้นเหมือนกันนะ ผู้ชายที่อยู่ที่นี่ก่อนหน้านี้ เขาเป็นยังไงกันแน่เนี่ย แล้วเรื่องพวกนี้เกิดขึ้นกับเขาหรือเปล่า คิดมากไปก็มีประโยชน์ฮะ ไปนอนดีกว่า อืม เออาอะไรก็นอนอย่างเดียวเลยนายเดวิด คือไม่ต้องอาบน้ำไง มันเป็นเกม อาร์ พี จี อ่ะ เขาคงไม่ทำแบบเออให้อาบน้ำ แบบไม้ถูพื้นเงี้ยก็ไม่มีอ่ะ ก็แบบเป็นรอยเท้าก็อยู่เงี้ย แล้วก็นอน นอนโดยที่ไม่ทำความสะอาดอ่ะนะ ไม่มี ไม่มีอะไรจะใช้ได้ทั้งนั้น เออ นอน นอนก็นอนนะ เฮ้ย เออ ซิงค์ ซิงค์ก็ใช้ไม่ได้ คืนนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นอีก โทรทัศน์จะเปิดเองอีกไหม อืม ไป นอน เป็นคนที่ใช้ชีวิตในแง่บวก ในมองโลกในแง่บวกสุด คือคิดว่า เอ้ย นอนตื่นเช้ามาฝันร้ายก็อาจจะหายไปอะไรปะ อะไร เสียง มันมาจากไหนเนี่ย จากในบ้านหรือเปล่า เนี่ยมันมีเสียงอะไรบางอย่างนะ รอยแยกนี่ปะ ไม่ใช่ คอมเหรอ ไม่ใช่ เสียงมันมาจากไหนเนี่ย โทรศัพท์ โทรทัศน์ ตู้เย็น ไม่ใช่ ตู้กับข้าว โต๊ะ โต๊ะ <laughs> เตา <laughs> สิ ไม่มี ไม่มีเสียงอะไรเลย ยังไงกันเนี่ย เฮ้ย หรือว่าฉัน อ่ะ มันมาจากไหนดิ เปิดซะ อืม วิทยุ ฮะ ทำไมมันถึงมาอยู่ในลิ้นชักของ เอ้ย ในตู้ ในตู้เสื้อผ้าของฉันเนี่ย แถมยังเปิดเองอีก แล้วก็กดปิด มีอะไรอยู่บนกระดาษตรงนี้เนี่ย ที่อยู่เหรอ สถานที่แสนวิเศษของพวกเรา หมายความว่าไงเนี่ย อืม แล้วก็ได้กระดาษพร้อมที่อยู่มา อืม อันนี้เหรอ คือ คือกระดาษพร้อมที่อยู่ที่ว่าเนี่ย คือหมายถึง our special plane เงี้ยเหรอ เออ อ่ะ ฉันจะรอนะ อืม ฉันฉันจะรอเหรอ อะทำไมอ่ะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ยใครทำอ่ะอืมถามไปใครจะกล้าตอบ ว้าว ก้าว <laughs> วิ่งหนี เออหนีมาอยู่บ้านพอ
เสียเสียกรีดร้องหรือเสียกำลังดีใจ
สิหนีมาอยู่บ้านพอบ้านยาง เออแล้วเมื่อคืนนายนอนหลับดีไหมเนี่ย โทษทีนะที่ต้องให้นายนอนบนเก้าอี้อ่ะ อ่ะ ไม่เป็นไรฉันต่างหากที่ต้องขอโทษที่อยู่ๆก็มาซะดึกเลย ฮ่าฮ่า ก็การแล้วแหละมันก็คงเป็นเรื่องปกตินะถึงจะไม่ได้คิดอยู่แต่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรอ๋อแต่ มีอะไรเกิดขึ้นน่ะ ดูแบบนายดูรีบร้อนมากเลยเนี่ย Don't look too hot คืออะไรมันไม่ใช่แบบต้องบอกว่า you you look so hot อะไรอย่างเงี้ย Don't look too hot <laughs> นายดูไม่รีบร้อนอะมันก็แปลกๆอะ เออ ไม่มีเหตุผลพิเศษอะไรหรอกคือแบบว่าฉันแค่รู้สึกเหมือนแบบ อยากจะเข้ามาทำลายรังรักของคู่รักใหม่ เฮ้ยทำไมถึงพูดอย่างนี้วะ เฮ้ยแค่ล้อเล่นน่ะ เอาจริงนะเฮ้ย นายบอกฉันได้ทุกอย่างเลยนะเฟ้ยว่าเกิดอะไรขึ้นน่ะ ฉันจะทำทุกอย่างเพื่อช่วยนายเลย อ่ารู้แล้วนะ ก็ดีใจนะที่รู้ว่าเออยังมีเพื่อนสักคน ประมาณแบบยังมีใครสักคนที่แบบห่วงใยเพื่อนตัวเอง เฮ้ยนี่กำลัง แอบด่าฉันอยู่ปะเนี่ย โอ้เออจริงด้วยได้ยินจากมาเรียนแล้วอ่ะโทษทีนะเรื่องเชอรี่อ่ะฉันจะบอกเธอให้แล้วกัน ว่าแบบอย่าโทรมารบกวนอะไรเงี้ย เออไม่เป็นไรหรอกไม่ใช่ความผิดของมาเรียนอ๋อคือจะบอกมาเรียนว่าอย่าเอาเบอร์ของเดวิดไปให้เขาโดยไม่ขอก่อนนะ อืม มันไม่เกี่ยวกับเรื่องว่าใครผิดใครถูกนะ ฉันก็แค่ไม่ค่อยชอบที่เขาทำแบบนั้นอ่ะ ไม่อยากทำให้นายรู้สึกแย่ด้วยอ่ะเข้าใจ ฉันรู้ว่า แค่ต้องดูแลแม่นายก็ เอาแต่ว่าฉันว่า มันน่าจะเป็นเวลาที่ดีแล้วนะที่นายอาจจะลองออกไปตามหาผู้คนใหม่ๆเจอกับเพื่อนใหม่ๆบ้าง อืมทำเหมือนอย่างกับว่าผู้ชายฉันเนี่ยจะหาคนมาเดทได้ง่ายๆ ฉันมันก็แค่พนักงานกินเงินเดือนคนหนึ่งที่มีแม่ในโรงพยาบาลอ่ะ แล้ว เด็กผู้หญิงที่ฉันอยากแต่งแต่งงานด้วยก็หนีไปแล้ว โธ่เอ้ย อย่าทำตัวไปในพวก sissy sissy นี่คือประมาณอะไรอะ อารมณ์แบบมาว่าเอ้ยอย่าอย่าตุ้งติ้งอะไร
จะป๊อตน่ะ
นายต้องเก็บความเสียใจนั่นไว้นะเว้ยแล้วก็แบบ ทุกๆคนน่ะเขาก็แบบ อะไรวะเนี่ย ไม่ใช่ไม่ใช่ นายอ่ะจะเก็บไอ้ความเสียใจนั่นแล้วก็แบบมีปัญหาไปตลอดเลยหรือไง <laughs> เออฉันจะคอยระวังแล้วกัน อ้อเออ งั้นฉันจะออกไปท่องเที่ยวซะหน่อยนะไม่อยากจะ แบบเสียเวลาไปเปล่าๆในช่วงวันหยุดอะนะเข้าใจใช่ไหม เฮ้ยเข้าท่านี่หว่าจะไปไหนอะ ก็สักที่ที่แบบฉันอยากจะลองไปไปเที่ยวอะ ฉันจะโทรหาแล้วกันนะถ้าฉันไปถึงแล้วอะ เฮ้ยเยี่ยมเลยส่งโปสการ์ดมาบ้างนะเว้ย เออแต่ว่าไม่ต้องก็ได้อะ ขี้เกียจขี้เกียจเก็บ <laughs> อืมอาหารเช้าพร้อมแล้วพอลเดวิด จะกินด้วยกันไหม ไม่ฉันไม่หิวฉันไปละ แหมน่าเสียดายนะมาได้ทุกเมื่อนะถ้านายต้องการอ่ะ ไม่มา งอน อยู่ๆก็เอาเบอร์เราไปให้ผู้หญิง อ่ะ นี่ไงที่อยู่นี่อยู่ในภูเขาเหรอ โอ้ห้าชั่วโมงต้องขับห้าชั่วโมง หรือว่าเจ้าของห้องคนเก่าก็ไปที่นั่นน่ะ ฉันอยากจะถามเกี่ยวกับเรื่องนี้ห้องเรื่องห้องนี้อ่ะ บางทีเขาอาจจะรู้เลยก็ได้ เอ้ยไปดีกว่า ทนที่นี่ไม่ไหวแล้วอยู่ดีแบบทนที่นี่ไม่ไหวแล้วโว้ยอะไร
คือถ้าไม่ไปก็ไม่ก็ไม่เป็นไร ถ้าไม่ไปก็จะโดนตาม
ดูแววมันก็น่าจะโดน prologue เดวิด room end อ่าจบ prologue แล้วนะครับ ห้องของเดวิด room ต่อไปก็จะเริ่ม chapter ที่แท้ true ตอนนี้คือเดวิดกำลังจะออกเดินทางนะครับไปตามหาอ่าเจ้าของห้องคนเก่านะครับ เพื่อที่จะถามว่าเออมันเกิดอะไรขึ้นกับห้องนี้เนี่ยมันเกิดอะไรแปลกๆขึ้นบ้างไหมแล้วก็แบบอยากรู้มันเกิดอะไรขึ้นที่นี่อ่าฮ่าโรงแรมแน่ๆ อืมมันมืดแล้วนะเนี่ย ที่นี่คือสถานที่ในที่อยู่นั่นเหรอ ใหญ่เป็นบ้าเลยอย่างกับโรงแรมอ่ะ เขามาทำอะไรที่นี่วะ เออคงต้องไปดูเองแหละ ก็คือถามไปไม่มีใครตอบเลยนะไหนป้ายหน้าว่า โรงแรมลูเฮนไฮ จะทำให้การมาอยู่ที่นี่ของคุณเต็มไปด้วยความ เซเลเน่คืออะไรความหรูเหรอหรูหรา โอ้โห สภาพพร้อมมีผีออกมาตลอดเวลา นี่คืออ่า hotel register ก็คือที่ลงทะเบียนของของคนที่เข้ามามาเข้าโรงแรม ภาพวาด นาฬิกาหยุดเดินห้อง staff ที่เข้าไม่ได้เขียนว่า staff เท่านั้นแล้วก็มีเป็นสายเหมือนกับ เขาเรียกอะไร wire wire นี่เรียกอะไรเส้นลวด
อืม รถรถ
ลวดหนามเหมือนมีอะไรบางอย่างมาพันรอบประตูเออลวดหนามอะไรอย่างงี้ มันล็อกอืมล็อกทุกจุดข้างบนด้วยไหม ห้องอะไร เล็กรูมห้องบันทึกเสียงเหรอ อืม อ๋อเหมือนกับเป็นห้อง แบบทานอาหารว่างแล้วก็แบบมาเล่นเปียโนให้ฟังอะไรเงี้ย ผ่อนคลายห้องผ่อนคลาย โปรแกรมวันนี้ ผลงานเปียโนผลงานเพลงเปียโนป่ะโชเซนเบิร์กอืมชื่อเพลงแบบไม่รู้จักอะเปียโนขนาดใหญ่แล้วก็โต๊ะแล้วก็เตาผิง อืมเตาผิง ภาพวาด นาฬิกาที่หยุดเดิน ข้างนอกมืดแล้วอืม หัวกวาง อันนี้คือคาเฟ่เทเรียโรงอาหารโอ้โห ไปไหนได้อีก ขับรถชั้นล่างก่อน หนึ่งศูนย์เจ็ดถึงหนึ่งสี่อ๋อห้องหนึ่งศูนย์เจ็ดหนึ่งสี่นี่คือหนึ่งศูนย์เจ็ด รูกุญแจถูกปิด เปิดบ่ได้ มันล็อกอ่าหนึ่งศูนย์แปดนี่เปิดได้ต้องจำไว้ นี่รูกุญแจถูกปิดเปิดบ่ได้อันนี้ไม่ต้องหนึ่งศูนย์เก้าไม่ต้อง หนึ่งหนึ่งศูนย์เหมือนกันไม่ต้อง หนึ่งหนึ่งหนึ่งไม่ต้อง หนึ่งหนึ่งสองล็อก หนึ่งหนึ่งสี่อ้าวหนึ่งสามไปไหนอะ มันต้องมีปริศนาอะไรสักอย่างแหละ อ่าตอนนี้ที่ต้องจำคือหนึ่งหนึ่งสองมันล็อกหนึ่งศูนย์แปดมันล็อกอ่าถ้าเราได้กุญแจห้องพวกนี้เราต้องกลับมา ใช่ไหมหนึ่งศูนย์แปดล็อกอืม โอเค อีกฝั่งนึงก็จะเป็นห้องหนึ่งศูนย์หกเป็นต้นไป อ่าหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์หก หนึ่งศูนย์หนึ่งเอ้ยทำไมมันถึงใช้วิธีนี้อะทำไมมันถึงไม่เป็นหนึ่งศูนย์หกแล้วค่อยหนึ่งศูนย์ห้าแต่ตรงนี้เป็นหนึ่งศูนย์หนึ่งแล้วก็หนึ่งศูนย์สองเนี่ย วางแปลนอะไรเนี่ยหนึ่งศูนย์สามล็อก หนึ่งสี่เอาหนึ่งสี่เข้าได้อืมมีประกายแสงต้องหยิบ มีอะไรบางอย่างอยู่บนชั้น ภาพการล่าสมบัติ นี่ฉันเอง ให้คุณพ่อคุณแม่ไปหานะจ๊ะ ไอห้องนี้คือห้องทานอาหารเมื่อกี้นี่ไงเก้าโต๊ะอยู่ใต้โต๊ะที่สามข้างบนโอเค การล่าสมบัติเหรอ คงมีเด็กเคยอาศัยที่แง่เลยอ่ะอ่ะเด็กที่อาศัยที่ต้องเป็นคนวาดแน่ๆเลย <laughs> อ่ะโอเคเอาสิฉันจะไปดูว่าสมบัติเธอคืออะไรอ่า ถ้าไม่รักเด็กก็พูดอย่างนี้ไม่ได้นะ ถ้าเกิดว่าเป็นผู้ใหญ่ที่ไม่รักเด็กก็จะบอกว่าไร้สาระอะไรอย่างนี้ <laughs> Look like the bathroom จ้ะมันเข้าไม่ได้ โอเคงั้นตอนนี้เรารู้ว่ามีสมบัติตรงนั้นเราไปดูก่อนนะเป็นอย่างแรกเลยเพื่อที่เราจะได้ไม่ลืมปริศนานะ ไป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  เฮ้ยผิดโต๊ะผิดห้อง นี่ห้องนี้ห้องนี้นี่นี่โต๊ะตัวนี้ บนสุด เออมีอะไรอย่างใต้โต๊ะ โกคี มีกระดาษเขียนอยู่บนกุญแจด้วยว่า คุณเจอสมบัติแล้ว ดีใจด้วยนะ น่าจะเป็นเด็กผู้หญิงวาดนะ ดูแววแล้วอะ แล้วโกคีใช้ที่ไหน ตัวนี้ไหมโกคีหรือตรงนี้ มันมันต้องกดใช้เองปะ ไม่ใช่ น่าจะ อ๋อ มัน เฮ้ย เราไปดู ห้องที่มันล็อกก่อนดีกว่า หนึ่งศูนย์แปดกับหนึ่งสอง ล็อก ล็อกคือ ล็อกคือ ไม่ได้ใช้กับพวกนี้เลย โอเค เมื่อกี้เราห้องนี้นะ ที่ เอ้ย ห้องห้องนี้ อ้าว ห้องนี้เหรอ <laughs> เอ้ย หรือมันล็อกห้องน้ำ ไม่ใช่ เอ้ย ล็อกชั้นปะ ไม่ อ๋อ นี่ไง อ๋อ มันแค่ภาพ โอเค แสดงว่าไม่ได้ เอ่อ หนึ่งศูนย์สี่นะ เปิด <laughs> โคตรหน้าแตก หนึ่งศูนย์หก หนึ่งศูนย์หก ล็อก มันใช้ไม่ได้ แสดงว่าถ้าถึงเวลาใช้ไม่ใช้เองแน่ ห้องนี้ป่ะเนี่ย ห้องเฉพาะ staff เท่านั้น ล็อกด้วย passcode ไม่เกี่ยวละ แสดงว่าต้องเป็นข้างบนแน่เลย มันมีข้างบนด้วยนะ อ่า ทางเดินข้างบนก็จะเป็นห้องเหมือนกัน อืม ห้องบานเลย สองศูนย์หนึ่ง ถึงห้องสมุด สองศูนย์สอง เปิดไม่ได้ สองศูนย์สาม เข้าได้ ไม่มีอะไรแค่ลิ้นชัก ชั้นก็ว่างเปล่า มีเศษกระดาษจากสมุดโน้ตอยู่ที่ โต๊ะเครื่องแป้ง ที่นี่เป็นสถานที่พิเศษของพวกเรา เธอชอบห้องที่สวยงาม ที่มีกระจกบานใหญ่ แล้วเธอก็แบบ มักจะสงสัยว่า เอ๊ะ ฉันจะแต่งตัวยังไงไปทันมื้อเย็นนี้นะ แต่ว่าตอนนี้มีแค่ฉันแล้ว ฉันคิดว่า เรื่องทุกอย่างมันคงจะดีขึ้นถ้าฉันมาที่นี่ แต่ว่า มันไม่ใช่เลย มันมีแต่ความว่างเปล่า heart อีกแล้ว heartbreak ไอ้ของที่เขียนอยู่บนกระดาษนี่ มันคล้ายๆกับของที่อยู่ในห้องฉันเลย หรือว่าเจ้าของห้องคนเก่าจะเคยอยู่ตรงนี้นะ อยากจะรู้จริงๆเลยว่าเธอเขาอยู่ที่นี่หรือเปล่า แล้วเขาก็โดนทิ้งเหมือนกันเหรอ กระดาษ กระดาษจดที่ที่บ้าน ก็พูดแบบนี้เหมือนกัน แล้วสถานที่แสนสำคัญ ก็คือเขามาที่นี่พร้อมกับเธอคนนั้นเหรอ แล้วเขาอยู่ไหนเนี่ย แล้วก็ได้กระดาษมา Landscape Painting ข้างนอกก็มืดเหมือนเดิม นาฬิกาก็หยุดเดินเช่นกัน กระจกแตกนะครับ กระจกของโต๊ะเครื่องแป้งมันร้าว อันนี้คือสองศูนย์สามโอเคสองศูนย์สี่เข้าไม่ได้สองศูนย์ห้าเข้าไม่ได้ห้องสมุด ประตูล็อกมีกระดาษอ่ามีเหมือนกับประกาศอยู่บนประตูด้วย เนื่องจากเอ่อ พนักงานของเราเนี่ย ทำให้กุญแจหายไป ห้องสมุดก็เลยต้องปิดชั่วคราวขอโทษด้วยนะกับความไม่สะดวกอ้าวกุญแจนี้เปล่าโกคีอ่ะนี่ไง นี่เป็นหนังสือแบบคอลเลกชันของเจ้าของโรงแรมเลยนะก็อ่านได้ตามความสะดวกเลยจ้า กุญแจจ้า กุญแจห้องหนึ่งศูนย์แปดอยู่ข้างล่างจ้า Cry of the Unseen เสียงร้องไห้ของคนที่มองไม่เห็นนะฮ่าฮ่านี่มันห้องเรานี่หว่า คุณกล้าพูดไหมว่าตัวเองน่ะใจดีและมีเมตตา คุณน่ะ คงไม่สามารถจะตัดสินใจได้หรอกใช่ไหม เพราะว่าการตัดสินใจนั้นน่ะมันเกิดขึ้นในตอนที่คุณน่ะไม่รู้ตัวไงล่ะ ถึงแม้ว่าคุณน่ะจะเชื่อว่าคุณเป็นคนใจร้าย แต่คุณก็ยังมีความ อุ่นอยู่แล้วก็ยังเป็นคนเจ้าอารมณ์นะ แต่ว่าพวกเขาน่ะ อ๋อ and they will see it out คืออะไรคือแต่แบบและพวกเขาอ่ะก็จะมาเปิดเผยมันอะไรเงี้ย พวกเขาน่ะจะถูกหลอกล่อด้วยความใจดีที่คุณน่ะทำไปโดยไม่รู้ตัว และพวกเขาอ่ะ ก็จะลากคุณออกไปหมายความว่าไง นี่มันอะไร หนังสือลัทธิเหรอ ฉัน ว่าพอต้องชอบไอ้เจ้านี่แน่เลย หมอนั่นน่ะชอบของแบบนี้มาตั้งแต่ตอนเด็กๆแล้ว Scream of the Silence เฮ้ย เสียงอะไร นั่นมัน เสียงอะไรน่ะ อืม มาจากไหนอะ เสียงเหมือนคนวิ่งอะ มีใครที่นี่เหรอ เขาวิ่งลงบันไดไปปะ เฮ้ยแต่ว่าช่างเขาก่อนเราจำได้ว่าเราได้กุญแจห้องหนึ่งศูนย์แปดเราต้องไปเปิด นี่ไง Unlock the door อ่าฮ่าห้องน้ำแน่นอน The shelf empty ข้างบนมีอะไรบางอย่างแต่เราขึ้นไปเอาบ่อได้ ต้องไปหาของมาวางแน่ๆ โอเคครับนี่ก็ผ่านมาได้ยี่สิบกว่านาทีละ งั้นคลิปนี้ผมจะไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เรื่องราวของเดวิดเนี่ยจะเป็นไงต่อไปก็ เอาไว้สำหรับคนที่ชอบนะก็มาติดตามดูต่อนะครับผมจะเล่นจนจบแน่นอนนะครับ สำหรับคนที่ได้เข้ามาดูเนี่ย ผมก็ฝากกดติดตามนะ Subscribe แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้กับคลิปของน้องชายผมด้วยก็ได้นะครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้กันเนาะจะได้แบบ มีสังคมที่น่าอยู่เบิกบานกันมากขึ้นนะ สำหรับวันนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณมากครับ